ที่แวะมาส่งกำลังใจค่ะ แมวน้อยแม่บัวเลิศสวัสดี แม่บัวเลิศ Channel สวัสดีครับจากแมวน้อยนะคะ บ่าวภูไทยสวัสดีค่ะจากยายไก่นะคะ สบายดีครับพี่ๆทุกทุกคนนะครับ จากบ่าวภูไทยฝั่งลาว ขอบคุณบ่าวภูไทยฝั่งลาวนะคะ หัวใจกอดๆจากน้องแนวนะคะ คุณเวนิสจากน้องแมวน้อยนะคะ คุณเวนิสสวัสดีครับจากน้องแมว แมวน้อยดีจ้าจากแม่บัวเลิศนะคะหัวใจกอดๆจากน้องแมว ยายไก่สบายดีครับจากบ่าวภูไทย ฝั่งลาว ยายไก่จ้าจากป้าแมวนะคะ บ่าวภูไทยจ้าจากแม่บุญเลิศ แม่บัวเลิศนะคะ ทักทายยังไม่หมด ตาลาย <laughs> จากป้าแมวนะคะ สวัสดีค่ะคนเมืองในต่างแดนจากยายไก่นะคะ ยายไก่ดีจ้าจากแม่บัวเลิศนะคะหัวใจ อิโมจิสวยๆมาสบายดียายอิงออนจากคุณสมใจนะคะ คุณสมใจสบายดีค่ะจากยายไก่ค่ะ สบายดีค่ะแม่บัวจาก น้องสมใจนะคะจากคุณสมใจนะคะ สบายดีค่ะยายไก่จากคุณสมใจนะคะ บ่าวแอก็ ให้อิโมจิหัวเราะร้องไห้มาใช่ไหม <laughs> จากบ่าวแอนะคะป้าแมวสบายดีจากคุณสมใจนะคะ สบายดีคุณแนวจากคุณสมใจนะคะ บ่าวแอสบายดีจากคุณสมใจนะคะ เสียงนกร้องจริงเลยทีนี้นกร้องนกก็เยอะ คุณสมใจก็ให้หัวใจกอดๆมานะคะคุณสมใจก็ให้ อิโมจิสวยๆมาน้องแนวก็หัวใจบวกๆบ่าวแอก็ bye bye ไปแล้วล่ะจากบ่าวแอนะคะขอบคุณมากนะคะบ่าวแอ ขอบคุณที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะ คุณสมใจจ้าจากป้าแมวนะคะ บ่าวแอก็ยกมือ bye bye นะคะ bye bye บ่าวแอเดินทางปลอดภัยนะคะบ่าวแอ น้องแนวก็ให้โมจิสวยๆมาคุณสมใจก็ให้ อิโมจิ หัวใจกอดๆมาแล้วก็ ป๊อปคอร์นมานะคะให้ตก ให้โมจิสีชมพูมา ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุก love อีก5 นาทียายงอนลงนะคะ ก็ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุก love นะคะ เดี๋ยวยายอิงอรก็ 5 นาที อีก 5 นาทียายอิงอรลงนะคะ ยายอิงอรพาเดินดูวิว สวยๆค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณกำลังใจที่แวะมาส่งกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ อันนี้คือวิวโรงเรียนเขานะคะ รอบนอก รอบนอก ถนนรอบนอกจากโรงเรียนเขา ยายก็พอดีมาส่งหลาน ถือโอกาส เข้ามา อยู่บ้านไลฟ์ไม่ได้ ฝนตกหนัก <laughs> พอออกมานี่แห้งหมดเลยเนี่ย น้องสมใจ ไม่ไกลกันถึง 30 กิโลนะ จากบ้านยายมาโรงเรียนหลานน่ะ ไม่มีฝนเลยอ่ะ บ้านยายตก 2 ชั่วโมงไม่หยุด บ้านยายตกที่ปทุมอ่ะ ที่ปทุมอ่ะ ดูมะม่วงเขาดูดู ยายก็เห็นแล้วมะม่วง ม่วงเยอะมากเลย ยกมือบ๊ายบายได้นะคะ ยายอิงอรขออีก 5 นาทีจะครบชั่วโมง อีก 5 นาทีจะครบชั่วโมงนะคะ เห็นมะม่วงเขาร่วง เห็นมะม่วงเขาร่วงก็สะออน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ยกมือขึ้นบ๊ายบายได้เลยนะคะ ทุกๆคน ตอนนี้ก็เหลืออีก 3 นาทีแล้ว จะครบชั่วโมง